สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lin Xili
วันนี้วันที่เท่าไหร่อะคะ
สามสิบเอ็ดมีนาคมพศสองห้าหกหก
ใช่แล้ววันนี้เป็นวันศุกร์เราก็จะมาทำการบ้านกัน คลิปนี้เป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะคะ
เจ
มาดูกันว่าวันนี้จะมีการบ้านอะไรกันบ้าง อ่ะ มาดูที่ตัวแรก ตัวแรกก็คือ Erw
E R W
เป็นไงบ้างตัวนี้ลูก เห็นแล้วเป็นไง
ซื้อไม่ได้
ถูกต้อง ซื้อยังไม่ได้ แต่ว่าองค์ประกอบมันมาเยอะแล้วนะ มีอะไรบ้างองค์ประกอบที่เห็นเนี่ย
อืม เหยียดเส้น
เออเหยียบเส้น
ขาขึ้น แล้วก็สโตต่ำ
สโตต่ำ แต่ปัญหาคือ
ไม่ต่ำ
มันยังไม่ตัดลูก แสดงว่ามันมันยังแบบยังไม่ครบองค์ประกอบเท่าไหร่
ไม่ต่ำนะ
เราก็ต้องเฝ้าก่อนลูก เฝ้านะว่าอย่างตรงเนี้ย มันจะลงมาได้อีกสักเท่าไหร่รู้ไหม
อืม ไม่รู้เหมือนกัน
ดูสิ ลองกะกะเอา
น่าจะประมาณเส้น
ลองจิ้มจิ้ม ลองจิ้มจิ้มกะกะดูสิ
เส้นสีน้ำตาล
โห
หรือเปล่า
มาว่ามันลึกไปลูก
อ้าวเหรอ
ใช่ เพราะสโต
งั้นตรงนี้มั้ง
สโตมันใกล้เต็มที
นี้งั้นตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนลูก ตรงไหนดี อีกทีนะ ให้ให้โอกาสอีกที
ตรงนี้ตรงตรงอืม
เออ เออ ตรงเนี้ย ลงมาได้ หรืออาจจะลึกมาถึง นี่แต่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ ตรงนี้นะ แล้วก็อาจจะลึกมาถึงตรงนี้ แถวนี้ก็ได้เนี่ย แท่งแท่งเนี้ยลูก เห็นไหมเนาะ ตรงนี้จะเส้นไว้ก่อน อ่ะ ตรงนี้เป็น สี่จุดเจ็ดแปด แต่ไม่น่าจะลึกขนาดนี้หรอก แต่อยู่แถวๆนี้แหละ แต่แต่อยู่ สี่จุดแปดหก ด้วยด้วย
สองมือ
อืม ประมาณนี้ อยู่ประมาณช่วงนี้แหละ สี่จุดแปดหก สี่จุดเจ็ดแปด แล้วก็ดูว่าเมื่อไหร่สโตตัดอ่ะ เราค่อยเข้าไป ตอนนี้เฝ้า เฝ้าไว้ก่อน ประมาณนั้นนะ คราวนี้มาดูตัวต่อไปนะ วันนี้จะบอกเป้าเลยไหมลูก หืม บอกเป้าได้ไหม
อืมนี่อันนี้กันหรือว่าเอาดี
อ่ะ เอาก็ได้ อ่ะ เราบอกเป้าด้วย เป้าประมาณเท่าไหร่
อือฮึ
อืม จิ้ม
เป้า นี่มะ
อืม
หรือว่าขึ้นไปอีก
เออ สองเป้า
ขึ้นไปอีก
สองเป้าลูกประมาณสองเป้านี่ เป้าแรกอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง เป้าที่สองก็ประมาณนี้ ห้าจุดสองห้า ให้ไปสองเป้านะ คราวนี้เราก็เป็นตัวถัดไปได้แล้ว ตัวถัดไปจะเป็น centel อ่ะ เรามาดู centel ลูก เป็นไง ตัวนี้ นั่นไงลูก
ตัวนี้ก็เกือบ อืม
ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เลย แต่ก็เกือบเกือบ เพราะว่าอะไรบ้างลูก มันมีองค์ประกอบที่ตัวนี้น่าสนใจลองดูสิ
สโตสูงไป
มันยังลงไม่สุดลูก คือมันสูงคือ
อืมสูง
คือมันยังมันต้องเตี้ยกว่านี้ มันต้องต่ำกว่านี้ มันลงไม่สุด แต่ว่าตัวเนี้ยที่เอามาเพราะว่ามันอยู่แถวเส้น อี เอ็ม เอ แถวๆเนี้ยลูก เห็นไหมลูกสังเกตว่ามันเหยียบเนี่ย ไล่มันเนี่ย เส้นสีฟ้าเนี่ยเหยียบเนี่ยเหยียบ อ่าเหลืองบ้าง นี่เหยียบเหลืองบ้าง อันนี้หลุดมาถึงนี่ แล้วมันก็มาแถวนี้ ก็กะว่ามันจะลงมาถึงเส้นฟ้านี่ได้แล้ว เส้นฟ้านี่ต้องอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าบาท ประมาณห้าสิบห้านะ อาจจะลงได้มาถึงแถวๆนี้ หรือไม่ก็จะมาถึงแถวๆไหนอีกทีรู้เปล่า
อืม
ลงสุดได้ถึงไหน
ผ่านถึงนี่
ไม่ถึงลงบ้างลึกไปลูกลึกไป
อ่ะ
ประมาณไหนลูก แนว แนว แนวรับถัดจากที่มาตีเมื่อกี้อยู่ประมาณไหนคะ
อันนี้แนวต้านตรงนี้คือแนวต้าน
เอาแนวแนวรับ แนวรับลงมาอีกประมาณไหนอะ
อืม นี้
เออ ใช่ลูกประมาณนี้ ตรงเนี้ย อาจจะลงมาได้ถึงประมาณเนี้ย สองเส้นนี้ แต่คราวนี้ตัวเนี้ยเราก็ต้องรอก่อนว่ามันจะลงมาได้แค่ไหน ดูสโตด้วย เพราะว่าสโตนี้อาการมันเหมือนกับมันอยากจะไปอ่ะ เผลอๆมันอาจจะลงมาได้ถึงแค่เส้นฟ้าก็ได้ แค่เส้นฟ้านี่ก็ประมาณ ห้าสิบห้า เส้น อี เอ สามสิบห้าเนี่ยนะคะ ราคาที่ ห้าสิบห้าบาท คราวนี้เราก็ดูเมื่อไหร่พร้อมเราค่อยเข้า ตอนนี้เราก็ต้องเฝ้าไว้ก่อนเดิมนะ อ่ะ ตัวถัดไปเป็น ออปชั่น ตัวนี้เป็นไงลูก ลองดูสิ
มันต่ำเกินปุยมุ้ย
อืมมันซื้อได้ยังเนี่ย
ไม่ได้
ยังไม่ได้มันขาดอะไรอ่ะ
เนี่ยมันต่ำ
มันต่ำใช่แต่ว่าทำไมอ่ะ
มันต่ำมากเลย
เออต่ำมาก
และไม่ตัดด้วย
เออยังไม่ตัดด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอะไรต่อ รอตัดอีก
อืม
ก็ต้องรอตัดคือมันต่ำแต่มันไม่ตัดมันยังไม่ยังไม่ขึ้นมันเลย แต่ว่าตัวเนี้ยที่เลือกมาเพราะว่าอะไร เดี๋ยวดูสิ หืมเพราะอะไรลูก
อืม เพราะ อืม นี่ตรงนี้เหยียบเส้นไหม
ใช่ลูก
อืมถ้าขึ้นตรงนี้
อืมอืม ใช่
เรียบ
คือมันขึ้นมันเส้น
อืม
แล้วมันก็ยกโลด้วยไง แล้วดูความตรงนี้เนี่ย
แต่ตัวไม่ตัด
สโตมันไม่ตัดแต่ว่ามันลงมาลึกลึกกว่า
ไป ตรงนั้น
ลึกกว่าตรงนี้เห็นปะมันลงมาลึกมากเลยแต่ราคามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยยอมลงใส่ว่ามันดื้อแล้วลูก
อืม
มันดื้อมันคงอยากจะขึ้นแล้วแหละแต่สโตไม่ตัดสักทียังดื้ออยู่แล้วก็เอามาเฝ้าไว้ลูก เอามาเฝ้าเพราะมันยกโลเนี่ยยกยกยกเอามาเฝ้าไว้ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ย มันเริ่มตัดแล้วค่อยเข้าแล้วเป้าอยู่ที่ไหนคะเนี่ยเน็ตเออถ้าเราซื้อได้เนี่ยคัดประมาณไหน คัดล็อตตรงไหนดี
อืม
ตัวเนี้ย อือฮึตรงไหนคัดตรงไหนอ่ะ อืมถูกต้องลูก ปล่อยให้มันลงมานะแต่ว่าไม่ควรไม่ควรหลุดแถวเนี้ยถูกต้อง รอเวลาให้สโตมันตัดระหว่างนี้ก็ดูว่าเมื่อไหร่มันตัดแต่ไม่ควรหลุดตรงเนี้ยถ้าหลุดตรงเนี้ยก็ไม่ไหวนะปล่อยไปเลยแต่เผลอๆอาจจะเด้งแถวนี้ไม่ก็ไม่ไม่ไม่หลุดจากตรงนี้ไปนะ แล้วถ้าซื้อแล้วเนี่ยไปขายตรงไหน take profit ตรงไหน
อืม
เมื่อกี้ ตามไปลูก ตามไป
ต่ำไปไม่ไม่เนี่ย
เออตามไปลูก
ตรงนี้เลย
เออแถวนั้นนะลูก ถ้าไปก็ประมาณแถวนั้นคือ
ไม่สูงไป
แถวนี้สิบเอ็ดบาทหกสิบ สิบเอ็ดบาทหกสิบ ประมาณนี้ลูก ตรงนี้ที่หนูที่หนูบอกเนี่ยมันเป็นต้านแรก คือสิบเอ็ดบาท แต่สิบเอ็ดบาทเนี่ย น่าจะผ่านไปได้ เราก็รอดูหรือว่าถ้าเราไม่แน่ใจแถวสิบเอ็ดบาทเราก็ ปล่อยขายก๊อกหนึ่งก็ได้ถ้าไม่แน่ใจ ถ้าไปสุดก็เป็นสิบเอ็ดจุดหกนะคราวนี้เอามาตัวต่อไปเอ้า
อืม อืม
ตัวที่สี่เป็นตัวสุดท้ายนะ
สุดท้ายแล้ว
อืมสุดท้ายลูก
เร็ว
B A F S
อือฮึ
ตัวนี้เป็นไงลูก
อืมตัวนี้ก็เกือบ
เกือบอีกแล้ว
เกือบทุกตัว
คล้ายๆวันนี้เรามาแบบเกือบเกือบกันเนาะยังไม่ซื้อซื้อไม่ได้สักตัวเลยแต่มาแบบเกือบเกือบ
อืม
มันยังไงอะตัวเนี้ย อาการมันยังไงลูก
ตัวนี้ก็ เหมือนเดิมแต่ตรงไม่ยอมตัดขึ้นลงมาแบบเนี้ย
เออพอตัวไม่ยอมตัดแล้วยังไง
ครบองค์ประกอบยกเว้นสโต
สโตไม่ตัดแล้วก็มันเหยียบเส้นนะ เนี่ยอยู่ อี เอ็ม เอ อยู่ข้าง ล่างสุดเนี่ยนะ มันอยู่ประมาณกลุ่มเนี่ยมันยังไม่ลงเลย มันดื้ออีกแล้วลูกเนี่ยมันดื้อเพราะว่าสโตลงมาแล้วดื้อ
ดื้อ ดื้อ อืม
ไม่ยอมลงแสดงว่ามีโอกาสไปแล้วตัวนี้นะถ้าหนูลองไปดู time frame week นะ อ่านี่ time frame week
ใช่เหรอ ตกใจ
นี่ week ลูก คือ week อะถือว่าสวยมากเลยเห็นป่ะ
มองไม่เห็น
week สวยเพราะว่าอะไร เนี่ยมันยกอะมันเป็น sideway แต่ว่า sideway ขาขึ้นยกตลอดยกตลอดยกตลอดเลย
ตึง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 
แล้วก็ week เนี่ย Sto ตัดแล้ว นะ Sto ตัดแล้วนะคราวนี้ ลองดู week กันว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย ถ้าเราซื้อได้เนี่ยเป้าจะอยู่ประมาณไหนรู้ไหมลูก ตัวนี้ อ่ะเท่านี้ประมาณสามสิบสี่นะ สามสี่บาทแต่ตัวเนี้ยมันเป็น sideway ขาขึ้นเพราะฉะนั้นเราสามารถจะตี trend line แบบนี้ได้
อ้าว
อ่ะอย่างนี้ นี่ดูลูก แล้วเราตีขึ้นมาอย่างนี้เพะ
เพะคือ
เออ อย่างเงี้ย ดูดูสิแสดงว่าเป้าแรกของเราอยู่ที่สามสิบสี่แต่เป้าถัดไปจะอยู่ที่ประมาณไหนลูก เป้าถัดไปใช่
มีอีก มัน มีอีกเหรอ
ใช่เป้าถัดไปเราก็ดูที่ตรงไอ้เส้น
อืม
เส้น trend line ตรงนี้ มันก็จะอยู่ประมาณช่วงแถวๆนี้ลูก เป้าถัดไป แล้วดูดู มันจะอยู่ประมาณ ประมาณสามสิบหกบาทลูก เป้าแรกสามสิบสี่เป้าที่สอง สามสิบหกบาท คราวนี้ลืมบอกไปเลยแล้ว stop loss นะลูก
อืม ใช่
stop loss ตรงไหน
จริงด้วย ตักน้ำ
อืม
ยับยอนอยู่ตรงนี้
ต้องอยู่ที่ เส้น อี เอ็ม เอ จะอยู่ตรงเนี้ยที่หนูวางเนี่ย อี เอ็ม เอ ตรงเนี้ยมันต่ำเกินไปมันไม่ใช่เพราะว่า Sto เนี่ยมันตัดแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เส้นไหนลูกเราจะไม่ใช้เส้นล่างใช้เส้นไหนแทน เออถูกต้อง เราต้องใช้ อี เอ็ม เอ เส้นสีฟ้า ตรงนี้เป็น อี เอ็ม เอ สามสิบห้า ราคาอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท อ่ะ นี่เลย ราคาที่ สามสิบเอ็ด บาทจะเป็นตัว stop loss ของเรา แล้วก็ลองหาจังหวะ เข้าไปดู time frame day นะเนี่ย ดูว่าเราจะซื้อช่วงไหน รอให้ Sto ที่ day มันตัดก็ซื้อช่วงประมาณนี้ แต่ไม่ควรจะหลุด สามสิบเอ็ด หรือ สามสิบจุดห้า เพราะว่ามี อี เอ็ม เอ อยู่ตรง สามสิบห้า ไอ้ สามสิบจุดห้า ที่ time frame day ด้วย ตรงนี้ อ่า แสดงว่าตอนนี้ stop loss เราอาจจะมีสองแนวและ ล่างสุดก็คือ สามสิบจุดห้า ตรงนี้ ก็ลองคอยเฝ้าดูนะ ว่าเมื่อไหร่เขาจะย่อลงมานะ
อือฮึ
อ่ะครบแล้วลูก วันนี้
แล้ว
สี่ตัวที่ไม่เหมือนกับทุกครั้ง
อืม อือหื
เพราะทุกครั้งก็จะซื้อได้
อ
ซื้อเลย
ชื่อไม่ได้
ซื้อได้ซื้อเลย อันนี้คือยังไม่ได้สักตัว แต่ให้
เลย
ให้เฝ้าให้คอยให้รอดูก่อนนะ หาจังหวะก่อน
อือหือ
โอเค จบแล้ววันนี้เป็นไง ฝากอะไรถึงพี่ๆบ้าง
ฝากพี่ๆกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย